สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะ ดวงภาพรวม คุมเนื้อหา1กุมภาพันธ์ถึง15กุมภาพันธ์2565ค่ะเราพูดประเด็นเรื่องงานก่อนนะคะอาจารย์มองว่าท่านน่าจะเครียดเรื่องงานพอสมควรตอนนี้นะคะอาจจะทำให้ปวดหัวอยู่ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ อันนี้ไปได้ยังไงนะคะอาจารย์มองเลยไพ่ตำแหน่งขุมทรัพย์เนี่ยมีคนยื่นมือเข้ามาแล้วสิ่งที่ท่านปวดหัวมันจะคลี่คลายทันทีเพราะมีคนเข้ามาช่วยมีผู้หลักผู้ใหญ่ชี้แนะแนวทางโอกาสว่าเอ้ยทำอย่างนี้อย่างโน้นเนี่ยมันจะมีโอกาสเข้ามาทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ก็เหมือนมีคนมาช่วย ให้ข้อมูลอะไรบางอย่างแล้วทำให้ท่านสามารถสานต่องานและมุ่งมั่นกับงานชิ้นนี้จนประสบความสำเร็จ เกิดขึ้นได้ ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะในสิ่งที่มีปัญหาอยู่จะก้าวข้าม ได้แน่นอนนะคะในเรื่องของงานนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะคะได้เซ็นสัญญาอะไรบางอย่างในลูกค้าใหม่ๆก็ได้ท่านเป็นเซลล์อย่างเงี้ยนะท่านก็จะได้ยอดได้อะไรเข้ามานะคะในความหมายเลขคู่มิตร2 สีในตำแหน่งขุมทรัพย์นะคะอาจารย์เลยมองว่าเรื่องงานถ้ามีปัญหายังไงก็แก้ไขได้แล้วก็ยังมี ลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามาได้เรื่อยๆเหมือนกันในแง่ของผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น เรื่องเงินนะคะเรื่องเงินเนี่ยนะคะการเงินเนี่ย นะคะก็จะมีคน เงินจากการงานนี่แหละเงินจากผลประโยชน์ที่เรา จะได้จากการโชว์ศักยภาพของตัวเองโชว์ความคิด โชว์งานของตัวเองท่านก็จะได้รับงานเข้ามาแล้วก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามาในเรื่องของเงินจากงานนะคะหรือเงินจาก ลาภลอยก็ได้นะคะเงินจากลาภลอยที่คิดว่า เราจะได้ไหมอาจารย์มองตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งขุมทรัพย์อาจจะอยู่ๆมีคน ช่วยเหลือหรืออาจจะเป็นคนรักท่านให้ท่านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเกณฑ์ได้ลาภลอยแบบมีคนอุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะในเรื่องของลาภลอยหรือเรื่องของเม็ดเงินเนาะก็จะพูดในประมาณนั้นส่วนในเรื่องของความรักถ้ามีอะไรทะเลาะเบาะแว้งหมายเลข37คู่ศัตรูขัดแย้งในเรื่องของ ความคิดเห็นในโน่นนี่นั่นในสิ่งที่เราก็ยังยึดติดในความคิดแบบเราอยู่เนี่ย เราต้องเปิดใจบ้างนะคะในเรื่องของความคิดนะอาจารย์มองบางครั้งสิ่งที่เราคิด ยึดติดอยู่เนี่ยถ้าเราเปิดใจนะอาจารย์มองว่า จะดีขึ้นเลยในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนรักบ้างอย่างเงี้ยถ้าทะเลาะเบาะแว้งไม่ใช่คิดว่าตัวเองถูกอย่างเดียวเนาะไพ่ใบนี้ถ้าเรารับฟังความคิดเห็นของคนรักรับรองเลยอ่ะมันจะซอฟลงทันที เขาจะเหมือนเข้าใจท่านว่าโอ้ท่านก็เห็นความสำคัญของเขานะอะไรอย่างเงี้ย นะคะยังให้เกียรติคนของตัวเองเห็นความสำคัญคือทุกคนแหละค่ะอยากได้ความสำคัญ จากคนรักอยู่แล้วถ้าเราให้ความสำคัญ กับเขานะคะชาวมังกรอาจารย์มองคนรักจะกลับมาอุ้ยรักท่านมากเลยเขาจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนสำคัญของท่านนั่นเองนะคะเนี่ยแก้ปัญหาแบบนี้ถ้าใครที่มีปัญหาอยู่รับรองว่าดีขึ้นแน่นอนนะคะในเรื่อง ของความรักนะคะอาจารย์มองเรื่องของความรักไปด้วยสุขภาพให้ระวังเรื่องของอาการปวดท้องกระเพาะลำไส้ต้องทานอาหารให้เป็นเวลาเช็คสุขภาพตัวเองนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงนะคะยกเว้นว่าใครที่มีเกณฑ์แบบป่วยเรื้อรังมานานมีเกณฑ์ผ่าตัดเนี่ย ผ่าตัดได้ปลอดภัยแน่นอนค่ะแบบนี้นะคะท่านจะเจอ หมอดีรักษานะคะอาการก็จะแบบปลอดภัยถ้าใครมีแบบนั้นนะคะ โอเคมาดูพลังงานเลขโชคลาภค่ะก็คือตำแหน่งขุมทรัพย์ได้24นะคะราชา32อธิบดีธงชัย5061คือพลังงานเลขโชคลาภสำหรับชาวมังกรค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ